อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าเมขิยะอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับ ที่ภูเขาชื่อว่าจาริกาทรงปรารภซึ่งพระเมขิยะผู้มีอายุ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าผันทนังจัปปลังจิตตังดังนี้เป็นต้น อันว่าเมขิยสูตรทั้งปวงอันบัณฑิตพึงให้พิสดาร เพื่ออันยังเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าเมขิยะนั้น ให้เป็นแจ้งยิ่ง ก็อันว่าพระศาสดาตรัสเรียกมาแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่าเมขิยะ ผู้ไม่อาจแล้วเพื่ออันตามประกอบซึ่งความเพียรในอัมพวันนั้น เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้อันวิตกทั้งหลายสามครอบงำแล้ว มาแล้วตรัสแล้วว่า ดูก่อนเมขิยะ อันว่ากรรมอันหนักยิ่ง อันเธอ ผู้ละแล้วซึ่งเรา ผู้ผู้เดียว ผู้อ้อนวอนอยู่ว่า ดูก่อนเมขิยะ อันว่าเราเป็นผู้ผู้เดียวย่อมเป็น อันว่าภิกษุบางรูปแม้อื่น จะปรากฏเพียงใด อันว่าเธอยังการจงให้มาเพียงนั้นเถิดดังนี้ ไปอยู่กระทำแล้ว อันว่าอัน ชื่ออันภิกษุ เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งจิตอย่างนี้เป็นย่อมไม่ควร ชื่ออันว่าจิตนั่น เป็นธรรมชาติเร็วย่อมเป็น อันว่าอันภิกษุยังจิตนั้น ให้เป็นไปในอำนาจของตนย่อมควรดังนี้ ได้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถาทั้งหลายสองเหล่านี้ว่า อันว่าบุคคลผู้มีปัญญาย่อมกระทำซึ่งจิต อันดิ้นรนอันกวัดแกว่ง อันบุคคลรักษาได้โดยยาก อันบุคคลห้ามได้โดยยาก ให้เป็นธรรมชาติตรง เพียงดังอันว่าบุคคลผู้กระทำอยู่ซึ่งลูกศร กระทำอยู่ซึ่งลูกศรให้เป็นธรรมชาติตรง อันว่าจิตนี้ อันพระโยคาวจรยกขึ้นแล้ว จากที่อยู่คือกามคุณห้า ซัดไปแล้วในวิปัสสนากรรมฐาน เพื่ออันละซึ่งบ่วงแห่งมาร ย่อมดิ้นรนไปรอบเพียงดังอันว่าปลา ตัวอันชาวประมงยกขึ้นแล้ว จากที่อยู่คือน้ำ ซัดไปแล้วบนบก ดิ้นรนไปรอบอยู่ดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาอันว่าพระเถระชื่อว่าเมฆิยะ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผล อันว่าชนทั้งหลายมากแม้เราอื่นเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นเกิดแล้วดังนี้แล อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าเมฆิยะจบแล้ว